ต่อด้วย การนำเสนอผลประกอบการในไตรมาสที่สาม จากนั้นก็จะเป็นช่วงถามตอบ ท่านผู้มีเกียรติสนใจ มีคำถามหรือจะมีข้อเสนอแนะหรือมีคอมเมนต์ก็จะ สามารถจะ พูดคุยได้ในช่วงเวลานั้น ในครั้งนี้ เป็นจังหวะดีที่เมื่อวาน ซัพพลายเออร์ก็เอาปฏิทินมาส่งก็ถือโอกาส เป็นวันแรกที่จะมา ให้กับท่านทั้งหลายด้วยปฏิทินนี้นอกจากผลงานเด่นๆของเราแล้วในนั้นก็จะมีเรื่องของ สุภาษิตที่น่าสนใจ ที่เราใช้ในการดำเนินชีวิตอยู่ด้วยลองดูนะครับ แต่ละเดือนก็จะมี proverb หรือสุภาษิตให้ท่านทั้งหลายได้ได้ดูว่า proverb แบบนี้ก็จะเป็นคำกล่าวที่สำคัญสำคัญของบุคคลสำคัญของโลก ผมจะเริ่มต้นจากการ อัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมของบริษัท L แอนด์ E นะครับ L แอนด์ E จะมีคลังสินค้าอยู่ สิบสาม โรงด้วยกันพื้นที่กว่าหมื่นตารางเมตร อยู่ที่บริเวณ ติดกับ นิคมอุตสาหกรรมนวนครติดกันเลยนะครับข้างๆกันของเราจะถึงก่อน ถึงกระนั้นก็ตาม เพื่อนของเราที่นวนครจมน้ำไปบางแห่งก็ร่วมสองเมตร แต่คลังสินค้าเรานี่นี่น้ำน้ำท่วมไม่ถึงครับ ไม่ถึงพื้นของเราด้วยซ้ำไปเพราะว่าเรา ยกพื้นขึ้นสูงมาก ช่วงสูงสุดนี้นี้ พื้นโรงงานยังห่างจากน้ำอยู่ประมาณสามสิบเซน เพราะฉะนั้นคลังสินค้าเรานี้ก็ปลอดภัยน้ำเข้าไม่ถึง ก็มีอุปสรรคอยู่บ้างใน สองสาม อาทิตย์ดังกล่าวนั้นการส่งของ กระทำได้ลำบากมาก มีเพียงสิบล้อสูงๆที่จะพอเข้าไปได้บ้าง ทำให้การขนส่งสินค้าครุขระ และเป็นเรื่องของคลังสินค้าที่เป็นที่เก็บสินค้าหลักของเรา ส่วนโรงงานผลิตสินค้าเราอยู่ที่ หลักสี่ถนนแจ้งวัฒนะ โรงงานเราก็ยังไม่ท่วมนะครับแต่หน้าโรงงานก็ท่วมประมาณสามสิบเซนช่วงสูงสุดนะครับ ขณะนี้ก็ แห้งแล้วนะครับแต่ถนนแจ้งวัฒนะก็ยังท่วมอยู่ ก็ไม่กระทบนะครับสองสามอาทิตย์ก็มีปัญหา พนักงานเดินทางมาทำงานลำบากพอสมควรต้องเอาเรือไปรับ ทำให้การผลิตนี้ก็ทำได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงประมาณสองอาทิตย์ นะ จากนี้ไปก็เริ่มเร่งผลิต เพื่อที่จะชดเชยกับช่วงเวลาที่ขาดผลิต นะจากภาพสองภาพนี้กับอีกภาพที่สาม ลูกค้าเราส่วนหนึ่งก็ถูกน้ำท่วมด้วยส่งของก็ต้องเลื่อนออกไป จากการส่งสินค้าลำบากจากคลังไปลูกค้า โรงงานทำงานไม่เต็มที่อยู่ประมาณสองอาทิตย์ นะครับ ลูกค้าบางรายนี้ก็ต้องเลื่อนรับสินค้าเลื่อนโครงการไป จากภาพทั้งหมดทั้งสามส่วนนี้จะทำให้ ผลกระทบต่อรายรับของบริษัทประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ในทั้งไตรมาส สามเดือนทั้งไตรมาสนะครับ กลุ่มตุลาจะกระทบมากหน่อยแต่ว่าค่อยๆดีขึ้นในช่วงนี้เป็นต้นไป นะกระทบรวมแล้วรายรับ ราย การรับรู้รายได้นะครับอยู่ในช่วง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพราะว่าลูกค้าบางรายนี้ โรงงานหลายแห่งนี้นี่ต้องเลื่อนไปปีหน้า ก็ไม่ก็ปีหน้าก็น่าจะเป็นช่วงที่เราเริ่มเก็บส่วนที่ ส่งไม่ได้ในปีนี้ ราย รายได้นี้ไม่กระทบมากแต่กระทบส่วนหนึ่งที่จะกระทบอยู่บ้างก็คือเรื่องต้นทุนของสินค้า เพราะช่วงที่เราต้องหยุดงานอยู่ระยะอาทิตย์เศษนั้นเราต้องจ่ายค่าแรงตลอดนะครับ เรื่องต้นทุนก็จะสูงขึ้นค่าขนส่งก็แพงขึ้นบ้างนะครับ นอกจากนี้ค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นเรามีพนักงานอยู่ประมาณเก้าร้อยเศษกว่าครึ่งที่ ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมคนเหล่านี้บางทีก็ไม่มีที่พัก บางคนก็สามารถพักกับญาติได้ที่พักไม่ได้เราก็จะจัดให้พักที่ โรงงานบ้างที่คลังสินค้าที่ไม่มีน้ำท่วมบ้างส่วนหนึ่งอีก เกือบร้อยคนที่เราต้องเช่าอพาร์ตเมนต์ให้อยู่ นะให้เขา เรียกทุเลาปัญหาของเขาบ้าง นะทั้งหมดรวมแล้วต้นทุน ก็จะเพิ่มขึ้นนิดหน่อย ปกติเรามีกำไรเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถึงกระทบก็ตามก็ยังอยู่ในช่วงนี้นะครับ ถ้าไม่มีน้ำท่วมแล้วนี่นี้ จี พี น่าจะดีอัตรากำไรเบื้องต้นน่าจะดีแต่มีก็ลดลงไปบ้างแต่ไม่มากสักประมาณครึ่งถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายอาจจะสูงขึ้นบ้างเนื่องจากเราต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น แต่รวมแล้ว ผลกระทบก็ยังไม่มาก ถึงแม้ว่ารายรับจะลดลงประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่รายรับกับกำไรทั้ง ปีนี้นะฮะไตรมาสที่สี่นี้นี้ ก็ยังดีกว่าปีที่แล้ว ที่ ที่จริงปีนี้น่าจะดีนะครับทุกอย่างก็ดีหมด น้ำท่วมทำให้กระทบบ้างแต่ก็ยังดีกว่าปีที่แล้วนะครับสรุปแล้ว L D มีผลกระทบบ้างแต่ไม่มากครับ ต่อไปก็จะเป็น ผลงานที่น่าสนใจให้ท่านทราบว่าในไตรมาสที่สามเรามีงานอะไรที่น่าสนใจบ้าง นะครับ ผลงานเด่นๆที่อยากจะนำเสนอวันนี้ ก็จะเป็น King Power King Power ที่พัทยามีการก่อสร้างใหม่ ก็หลายสิบล้านนะครับนะ นะสังเกตนะครับส่วนใหญ่ก็เป็น แอล อี ดี นะครับถ้าเห็นภาพนี้นะครับบริเวณที่ผมชี้นี้ ก็จะเป็นเรื่องของ แอล อี ดี ที่เป็น screen screen นี้ก็เรียกว่า pitch สามสิบสองหมายความว่าแต่ละเม็ดห่างกัน สามสิบสองมิล ก็จะเห็นภาพต่างๆได้ นะสีต่างๆได้แต่ที่เห็นเป็นรูปนี้นี้ก็จะเป็น pitch หกหมายความว่าแต่ละเม็ดห่างกันหกมิลก็จะเห็นแบบภาพได้ นะปัจจุบันเราสามารถทำภาพต่างๆคล้ายๆทีวีได้นะครับ นะหกมิลก็เห็นภาพชัดเจนละ ภาพนี้ก็จะเป็น media facade ก็คือการส่องอาคารภายนอกของพาร์คเวนเจอร์ ซึ่งเพิ่งเสร็จเสร็จนะครับเพิ่งเสร็จ เร็วๆนี้เองนะครับเพิ่งเสร็จไม่อาทิตย์ที่แล้วนี่เอง นะช่วงน้ำท่วมก็ต้องเร่งให้ลูกค้าให้เสร็จให้ได้ นะ จะเป็นภาพที่ทำให้พาร์คเวนเจอร์นี้ซึ่งเป็นอาคารทันสมัยแล้วเด่นยิ่งขึ้นไปอีก ภาพนี้ก็จะเป็นพิษณุโลก นะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังท่วม นครสวรรค์อยู่พอดี ลูกค้าก็ต้องเสร็จภายใน ตุลาให้ได้เราก็ต้องเร่งส่งช่วงนั้นนครสวรรค์ตัดขาด การส่งของขึ้นเหนือลำบากก็ต้องหาทางจนได้สุดท้ายเราก็สามารถส่งของได้ทำทันตามกำหนดเวลาของลูกค้าของเรา นะพิษณุโลกนี่ก็เป็นจอนะครับ จะสังเกตจากนี้ไปเซ็นทรัล แทบทุกแห่งก็จะมีจอภายในกับภายนอกเราก็จะเป็นคน supply ทั้งหมดนะครับ นี่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า นะ ลาดพร้าวนะครับ ลาดพร้าวนะครับ นี่เป็น food court ของลาดพร้าวเหมือนกัน นะ โรบินสันเชียงรายนะครับอันนี้ก็เสร็จมาหลายเดือนแล้วนะครับ เชียงรายเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจที่อยากจะ เรียนให้ท่านทั้งหลายทราบว่า เราได้ภายในทั้งหมดนะครับแต่ว่าภายนอกที่เป็นจอเนี่ย ลูกค้ามีความคิดว่าน่าจะเอาเจ้าอื่นบ้างซึ่งอาจจะถูกกว่า แต่ว่าไม่นานเขาจะมีปัญหาสุดท้ายเราก็ต้องเข้าไปช่วยเขา หลังจากนั้นมาลูกค้าก็คิดว่า ถ้าซื้อสินค้าจากบริษัทที่เขามีทีมงานเข้มแข็งก็จะดีกว่าถึงราคาอาจจะสูงกว่านิดหน่อยแต่ว่ามั่นใจกว่าจากนั้นมาเราก็ได้งาน ของ Department Store ต่างๆไม่ว่าจะเครือในเครือ Central เครือ The Mall เพิ่มขึ้นต่อเนื่องครับ นี่เป็นโลตัสลำลูกกา ปัจจุบันนี้ก็น้ำท่วมไปส่วนหนึ่งแล้วล่ะครับ แต่ว่าโลตัสในปีนี้ซื้อจากเรามากเพราะโลตัสมีความคิดว่าจะประหยัดพลังงาน เราก็จะมี หลอดที่เรียกว่า ที ไฟว์ หลอดเล็กๆนะครับประหยัดพลังงานมากเขาเปลี่ยนทั้งหมดครับปีนี้ก็ ร่วมร้อยล้านที่ซื้อจากเราไปเป็นเปลี่ยนหลอดเดิมเป็นหลอดใหม่ของเรา ที่นี้ก็ยังใช้โคมถนน นะที่เป็น แอล อี ดี ด้วย ศรีสัชนาลัยก็จะเป็นโบราณสถานนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่จะดึงนักท่องเที่ยวมาเราก็มีโอกาสได้ไป ตกแต่งโบราณสถานยามค่ำคืนให้มันดูสวยเด่น นี่ก็เป็นปราสาทหินพิมายก็ใช้ของเราเช่นเดียวกันสุโขทัยก็เช่นเดียวกันนะครับ หลังๆนี้ ทางด้านกระทรวงวัฒนธรรมทางททท.ก็สนใจที่จะดึงนักท่องเที่ยวมาแล้วก็มีโอกาสที่จะนำเสนอสินค้าเรา ช่วยประดับประดา โบราณสถานเหล่านี้ให้มันดูเด่นขึ้น ดึงนักท่องเที่ยวมาเพิ่มมากขึ้น ช่วงนี้หลายแห่งก็ท่วมไปนะครับสุโขทัยก็เราอาจจะต้องมีการไปปรับปรุงให้บ้างเพิ่มเติม